การปลูกโกโก้นะคะ ตอนนี้ค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เกษตรกรไทยนะคะ เพราะว่าผลผลิตของโกโก้นะคะ เมื่อเกษตรกรปลูกแล้วนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยาวนานถึง หกสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ สามารถเป็นพืชที่สร้างอาชีพที่ยั่งยืนได้นั่นเอง โกโก้เป็นพืชอุตสาหกรรมค่ะ จะต้องนำมาแปรรูปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เครื่องสำอาง ขนมหวาน เครื่องดื่ม และตลอดจนนะคะ การใช้โกโก้ค่ะ มาผลิตเป็นส่วนหนึ่งของยารักษาโรคได้ด้วยฉะนั้นนะคะเกษตรกรค่ะควรที่จะศึกษาหาข้อมูลนะคะจากแหล่งความรู้ที่ถูกต้องจากมืออาชีพนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถช่วยให้นะคะทั้งเทคนิควิธีการแนวทางนะคะ แล้วก็แนะนำในด้านของตลาดให้กับทางเกษตรกรด้วยนะคะ ช่วยให้เกษตรกรนะคะ ประหยัดเงิน ประหยัดแรงแล้วก็ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น